มาตามกันต่อนะครับกับเรื่องราวของการประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้นะครับซึ่งก็หลังจากมีการสรุปตัวเลขจำนวนฮุจญาจไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2559 ซึ่งปีนี้นะครับปรากฏว่ามีจำนวนที่ไม่เต็มโควต้านะครับซึ่งโควต้าเนี่ยกำหนดอยู่ที่ 14,000 คนครับแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีฮุจญาจที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้นะครับอยู่ที่ 9,602 คน ซึ่งก็หมายความว่าจะเหลือโควต้าคืนประเทศซาอุดิอาระเบีย 798 คนนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการจัดเช่าที่พักฮุจญาจแล้วก็รวมถึงอาหารด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับกับท่านอีหม่ามวุฒิวัยหวังบู่ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยถึงความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้กันนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านอิหม่ามสบายดีนะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์สบายดีครับ
ครับก่อนที่จะไปเข้าในเรื่องของการเช่าบ้านครับก็เชื่อว่ามีพี่น้องหลายคนอาจจะกังวลว่าการที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีฮุจญาจไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้ไม่เต็มจำนวนโควต้าที่ 14,000 คนเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อประเทศไทยต่อไปหรือเปล่าครับ
ไม่ส่งผลเสียหรอกครับเป็นผลดีด้วยซ้ำไปนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
เราเมื่อเราได้โควต้าเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราก็ต้องแจ้งให้เขาได้รับทราบเพื่อที่จะส่วนที่เหลือนั้นส่งคืนไปสู่กระทรวงกิจการฮัจญ์ของซาอุดิอาระเบียเขาจะได้ไปส่งต่อให้ประเทศอื่นนะครับเป็นผลดีครับแต่ถ้าผลเสียหมายถึงว่าถ้าเราไปแล้วเนี่ยเกิดขาดไปไม่ได้แจ้งให้เขาใน 14,000 ยังแจ้งเหมือนเดิมเนี่ยและขาดเกินกว่า 3% เนี่ยเราจะถูกปรับครับในฐานะที่เราเขาห้ามขาดเกินกับ
ครับ
3% เพราะฉะนั้นจากจำนวน700กว่าที่เราส่งคืนเนี่ยมันเกินกว่า 3% ถ้าเราไม่แจ้งเนี่ยเราถือว่าเราเป็นความบกพร่องนะฮะ
อ๋อครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีเพื่อที่เขาจะได้นำเอาส่วนที่798คนนี้ไปส่งให้กับประเทศอื่นๆต่อไปครับ
ครับ ก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อโควต้าในปีต่อไปใช่ไหมครับ
อ๋อไม่มีนะครับเป็นผลดีด้วยครับเนื่องจากว่าผู้ที่เข้าเจรจาวันนั้นที่เรามีการประชุมเนี่ยมีท่านกงสุลใหญ่ได้เข้าประชุมด้วยเขาบอกว่าเป็นผลดีกับการที่ทำให้รู้ว่าเราเนี่ยมีความบริสุทธิ์ใจในการที่จะ
ครับ
ได้รับโควต้า 1,400 คนก็จริงแต่ในเมื่อปีนี้เราไม่สามารถที่จะไม่มีผู้ที่จะเดินทางไปครบตามจำนวนได้ก็บอกเข้าไปตรงๆก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับมาเข้าสู่ประเด็นของการเช่าบ้านนะครับในเรื่องของการเช่าบ้านเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากน้อยเพียงใดครับต่อกฎระเบียบต่างๆในการประกอบพิธีฮัจญ์ของซาอุดิอาระเบียครั้งนี้ครับ
การเช่าบ้านนี่ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่เราจะต้องเอาลงใน เรื่องของ e-tax ออนไลน์ปีนี้นะครับเป็นข้อมูลสำคัญเลยเนื่องจากว่าการเช่าบ้านเนี่ยเราจะต้องไปดำเนินการเช่าบ้านที่ซาอุดิอาระเบียผมในฐานะเป็นหัวหน้าคณะในการดำเนินการเราก็ไปดำเนินการตั้งแต่วันที่
ครับ
21 เมษาถึงวันที่ 4 ที่ผ่านมาแล้วนะครับเราก็เช่าบ้านไปร่วมได้
ครับ
100% แล้วฮะปีนี้อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับในเรื่องของการเช่าบ้านนี้ครับอยากให้ท่านอิหม่ามได้ขยายความนิดนึงครับว่าในเรื่องของการเช่าบ้านแล้วก็อาหารเนี่ยขั้นตอนรายละเอียดเป็นอย่างไรแล้วก็ใครที่มีบทบาทในการจัดการเรื่องนี้บ้างครับ
พูดกันง่ายๆเลยนะฮะการเช่าที่พักนั้นนะฮะเป็นการตกลงกันระหว่างบริษัทผู้ประกอบกิจการฮัจญ์กับเจ้าของบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นหรือผู้ที่รับมอบหมายโดยตรงครับเราในฐานะที่คณะกรรมการส่งเสริมกิจการไม่ได้ไปยุ่งในเรื่องนั้นนะฮะแต่เราจะมายุ่งในขณะที่จะทำสัญญาเมื่อเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วเขาจะต้องนำสัญญาการเช่าบ้านเนี่ยมาให้ทางคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ตรวจดูก่อนว่าบ้านนี้ถูกต้องตามหลักการไหมมีอนุญาตของกระทรวงการฮัจญ์ให้สามารถเป็นบ้านที่พักของฮุจญาจได้ไหม
ครับ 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 ครับ
เมื่อเราตรวจเสร็จแล้วเราก็จะดูเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าใครเป็นคู่สัญญากันถูกต้องไหมส่วนราคานั้นเป็นการตกลงกันระหว่างผู้เช่าคือบริษัทผู้ประกอบการกับเจ้าของบ้านเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพบกับเจ้าของบ้านก่อนจากบริษัทผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นจะเป็นส่วนนั้นแต่เรานั้นเป็นคนที่ต้องไปรักษาว่าบ้านนี้อยู่ที่ไหนถ้าอยู่เกิน2 กิโลตามที่เรากำหนดก็จะต้องมีสัญญาการทำสัญญารถที่จะขนส่งฮุจญาตด้วยแต่ถ้าหากว่า น้อยกว่า2 กิโลก็หมายถึงว่าอันนั้นก็เป็นการระยะที่สามารถเดินไปได้ฮะอันนี้เราก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรหลังจากเราไปตรวจดูเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าบ้านนั้นถูกต้องไหมมีแต่ละห้องพักมีเตียงอยู่เท่าไหร่ตามกำหนดที่อยู่ในแผนที่ของในบ้านไหมถ้าหากมีเกินเราก็บอกอันนี้ต้องเอาออกถ้าบ้านแอร์ไม่ดีอะไรไม่ดีส่วนต่างๆเหล่านี้เราก็จะต้องให้เขาปรับปรุงโดยคอมเมนต์เมื่อคอมเมนต์แล้ววันที่จะมาทำสัญญากับเราถ้าไม่ปรับปรุงเราก็ไม่ทำสัญญาให้
ครับ ครับก็คือสรุปว่าบทบาทของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยก็คือเพื่อไปปกป้องผลประโยชน์ของฮุจญาจนั่นเองไปตรวจสอบความเรียบร้อยของบ้านพักเพื่อให้
ใช่ครับ
บริการครั้งนี้เนี่ยเป็นบริการที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องฮุจญาจนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับแล้วพอจะเปิดเผยราคาของที่พักให้พี่น้องได้รับทราบบ้างได้ไหมครับ
เรื่องราคานี่ได้เลยครับเพราะว่าเราจะต้องรู้ราคา
ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวสายหลุดไปสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราคงจะได้ติดต่อท่านอิหม่ามอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ในเรื่องนี้นะครับอิหม่ามก็ออกมายืนยันนะครับว่าในเรื่องของการที่เราเนี่ยนะครับไปประกอบพิธีฮัจญ์กันไม่เต็มจำนวนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะครับต่อ การประกอบพิธีฮัจญ์ในปีต่อไปแต่อย่างใดซึ่งก็จะเป็นผลดีซะด้วยซ้ำไปนะครับที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ใจของประเทศไทยในเรื่องนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่ามีการส่งยอดเต็มไปแต่ว่ามีจำนวนฮุจญาจไม่เต็มเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือของประเทศไทยนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาคุยกับท่านอิหม่ามกันต่อนะครับท่านอิหม่ามครับ
ครับผมอาจารย์ครับ
ครับขอมาอัพด้วยนะครับที่สายหลุดไปครับ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ครับเมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องของราคาที่พักครับท่านอิหม่ามครับ
ครับ ครับ เรื่องของราคาที่พักกันนะฮะ
ครับ
เวลานี้บอกได้เลยครับมีราคาตั้งแต่ประมาณ 2,000 เหรียญ
ครับ
แต่ในเรื่องของที่มักกะนะฮะในมูซิมฮัจญ์เนี่ยตั้งแต่ 2,000 เหรียญถึง 5,000 เหรียญหมายถึง 20,000 บาทถึง 50,000 บาทอยู่ที่ว่าบ้านนั้นจะอยู่ในลักษณะอย่างไรถ้าเป็นบ้านธรรมดาก็อยู่ในประมาณ 2,500 หรือ 3,000 บาทหรือ 3,500 เหรียญถ้าหากเป็นระดับโรงแรมที่ใหญ่ๆนะฮะโรงแรม5ดาวก็อยู่ประมาณคนละประมาณ
ครับ
5,000 เหรียญครับอันนั้นอยู่ที่การตกลงของบริษัทผู้ประกอบการกับบรรดาเจ้าของบ้านที่จะดำเนินการนะครับ
อ๋อครับ ครับแล้วขั้นตอนหลังจากนี้ครับในเรื่องของการทำฮัจญ์ในปีนี้ขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไรอย่างไรครับ
ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราได้วางมัดจำไป 50% แล้วเนี่ยฮะอินชาอัลลอฮ์วันที่ 20 นี้คณะของผมจะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปทำการวางมัดจำวางเงินครั้งสุดท้ายอีก 50% ส่วนที่เหลือโดยผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านจะต้องไปทำสัญญาค้ำประกันกับทางฝ่ายกระทรวงการฮัจญ์ 15% เพื่อที่จะนำสัญญานั้นมามอบให้เราว่าได้ทำสัญญาประกันกับทางกระทรวงฮัจญ์แล้วเราก็จะจ่ายเงินส่วนที่เหลืออีก 50% ให้ไปก็ถือเป็นเสร็จพิธีเมื่อเสร็จอันนี้แล้วนะครับมันก็จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเป็นข้อมูลหนึ่งที่เราจะใส่ลงไปใน e-tax ออนไลน์คือข้อมูลของการที่พักที่นครมักกะฮ์และก็มะดีนะห์เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับสุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านอิหม่ามได้ฝากอะไรให้แก่ผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้สักนิดหนึ่งครับ
สิ่งที่จะฝากก็คือขอให้ทุกคนได้เตรียมตัวเตรียมใจนะฮะเตรียมสุขภาพร่างกายให้ดีอันนี้เป็นความจำเป็นนะครับเพราะกระทรวงสาธารณสุขในฐานะที่เป็นผู้ดูแลในเรื่อง
ครับ
สุขภาพกายสุขภาพใจทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็ได้ดำเนินการอยู่แล้วขอให้ท่านทำใจให้สบายแล้วก็ติดต่อกับถ้าโดยตรงกับทางกระทรวงกับคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ก็ยินดีเนื่องจากเรามีคณะเวลานี้นะฮะทางใต้เราก็จัดคณะหนึ่งเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เข้าไปพบกับบรรดาผู้ประกอบการเข้าไปพบกับบรรดาฮุจญาจเป็นกลุ่มๆนะฮะโดยทางใต้ก็มีเจ้ฮุเซนเจ้อุบงนะฮะเป็นผู้ที่หัวหน้าคณะในการดำเนินการวันนี้ก็มีการประชุมครับแบ่งเป็นสายๆไป
ครับ
สายหนึ่งที่อยู่ที่จังหวัด ยะลาอยู่ที่จังหวัดปัตตานีอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสก็ดำเนินการกันมาตลอดที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเราก็ดำเนินการอย่างนี้ครับมีการพูดคุยกันจัดคณะออกไปพูดคุยไปพบเพื่อให้ความกระจ่างในการเตรียมตัวเตรียมใจในการที่จะเดินทางไปสู่ไปทำฮัจญ์ในปีนี้ครับ
ครับ ครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่ายาซากัลลอฮ์ค็อยรอนสำหรับท่านอิหม่ามมากนะครับในเรื่องของความพยายามในการที่จะบริการนะครับแล้วก็ดูแลปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องฮุจญาจในครั้งนี้ครับถ้าหากว่ามีอะไรเราคงจะได้ติดต่อสอบถามท่านอิหม่ามไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม อินชาอัลลอฮ์ครับขอบคุณคุณอับดุลฮาดีและทาง
ครับ
White Channel อย่างมากครับที่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของกิจการฮัจญ์เพราะเป็นกิจการที่ขอพูดว่ามันมีเงินสะพัดเรื่องของกิจการฮัจญ์ไม่คนหนึ่งก็สมมติ 10,000 คนเนี่ยโดยมีเงินสะพัดไม่น้อยกว่า 1,700 ล้านบาทนะครับโดยประมาณนะครับอันนี้ก็เป็นเงินที่มหาศาลที่เราในฐานะกรรมการส่งเสริมกิจการเราจะต้องปกป้องผลประโยชน์ตรงนี้ให้กับบรรดาฮุจญาจให้ได้ประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ
ครับ ครับ ครับวันนี้ก็ยะซากัลลอฮ์ค็อยรอนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ